พระเจ้าที่รัก ขอบคุณพระสัญญา ความสัตย์ซื่อของพระองค์ การอวยพรที่มีมายังธุรกิจการงานของลูก ที่ทรงทำให้เกิดความมั่นคง รุ่งเรืองและมั่งคั่ง ลูกขอพึ่งพาพระองค์ ทุกสิ่งที่มีขอวางไว้ในมือของพระองค์ ขอการอวยพรไปยังผู้เกี่ยวข้อง ในธุรกิจ ลูกค้า ทีมงาน ผู้สนับสนุนทุกคน ให้เขาเหล่านั้นมีสุขภาพที่ดีเลิศ ขอทรงเสริมกำลังเราทุกคนให้สามารถต่อสู้กับสิ่งล่อลวงได้ ไม่ว่าจะเป็นกับดักของความโลภในชื่อเสียงและเงินทอง ขอสันติสุขของพระเยซูคริสต์ปกคลุมชีวิต ขอปัญญาของพระองค์นำทิศทางในการทำธุรกิจ ขอบคุณพระพรทุกอย่างที่ทรงโปรดอวยพรแก่ลูกแล้ว อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน